สวัสดีค่ะ วันนี้มีกล้วยน้ำว้างอมๆลูกเล็กๆ เหลืออยู่สองลูกนะคะ ก็เลยจะมาทำขนมกินกับคุณสามีคนละถ้วยเป็นเค้กกล้วยน้ำว้าง่ายๆนะคะ ใช้เวลาประมาณ สาม นาที สาม นาทีนี่ก็คือเวลาที่ผสมเนี่ยค่ะ ก็คือ หนึ่ง นาทีเนาะ แล้วก็เราจะ เข้าไมโครเวฟอีก สอง นาทีก็เป็นอันได้กิน เพื่อนๆชิมกล้วยก่อนนะคะ ถ้าหวานแล้วน้ำตาลไม่ต้องใส่ก็ได้ แต่ว่าของแอนไม่ค่อยหวานเนาะ วันนี้แอนใช้เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์ ถ้าเพื่อนๆอยากเปลี่ยนเป็นแป้งข้าวโอ๊ตก็ได้เหมือนกันนะคะ พอดีว่าของแอนหมด แอนก็เลยต้องใช้อันนี้แทนเนาะ แล้วจะบอกว่าผสมทุกอย่างแล้วนึกได้ว่าตัวเองลืมใส่ไข่นะคะ เพื่อนๆก็เลยมาใส่ไข่ทีหลัง สูตรนี้ได้สองถ้วยเล็กๆกำลังกินค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ อ่าเนี่ยมันเป็นไอเดียให้กับคนที่อยากกินขนมแต่ไม่อยากกินเยอะเนาะ ทำถ้วยเล็กๆ แล้วก็กินทีเดียวหมด อันนี้เป็นช็อกโกแลตชิพนะคะ แล้วก็แอนจะใส่วอลนัทนิดนึง ปริมาณส่วนผสมเนี่ย เดี๋ยวแอนจะพิมพ์ไว้ให้ใน คำในช่องคำอธิบายอีกทีนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วผสมเสร็จแล้ว ตักใส่ถ้วย ก็เป็นถ้วยเซรามิกอันเล็กๆของแอนนั่นแหละค่ะ ก็จะได้สองถ้วยพอดีนะคะ แล้วก็เข้าไมโครเวฟสองนาที ของแอนไมโครเวฟเป็นแปดร้อยวัตต์นะคะ เพื่อนๆ ถ้าวัตต์ของเพื่อนๆสูงกว่าเนี่ย ก็จะใช้เวลาน้อยกว่าของแอนนะคะ เนี่ยค่ะ มัน มันพอดีกินมาก แล้วก็ไม่ต้องเหลือเยอะ คือบางคนทำขนมแล้วอดใจไม่ไหวใช่ไหมคะ ก็จะเฝ้าเวียนกินโดยเฉพาะคุณสามีแอน นี่ค่ะ ตอนที่อยู่ในไมโครเวฟมันก็จะป่องๆ นูนๆ ขึ้นมาเยอะแบบนี้นะคะ พอออกมามันก็จะยุบ ก็จะวางทิ้งไว้ประมาณ ห้าหก นาทีนะคะ ให้พออุ่นๆนะคะ หรือจะวางให้เย็นไปเลยก็ได้ เนื้อก็ประมาณนี้ เดี๋ยวคลิปนี้ไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ